ค่ะสวัสดีค่ะพบกับสไตล์บ้านนา Channel นะคะ วันนี้ จะมาก้อยหอยนะคะ หอยเชอรี่ค่ะ เป็นเมนูอีสานชนิดหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วเราจะมาหั่นหอยเชอรี่ก่อนนะคะ เพราะว่าหอยเชอรี่มันตัวใหญ่นะคะ แต่จะเสียงรบกวนหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนข้างนอกมันตกเนาะ เสียงดังนิดนึงนะคะ
หรือว่าจะ
มาหั่นครึ่งอย่างนี้นะคะ
สุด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 มันจะดูมันก็ดีนะเว้ยคนเราเพลงเนี่ยมันจะมีมันจะมียกมันจะมีตกไปในตัวถ้าเรายกแล้วก็จะตกแล้วไอ้ตัวยืนพื้นไอ้ตัวนี้ขึ้นมาตัวเบสไม่ดีแล้วส่วนตัวเบสมันจะยืน
หอยเชอรี่ลวกมาอยู่แล้วนะคะ
ที่ที่ตีโดที่ที่ที่ตีได้ที่ เป็นแล้วก็จะมีแบบว่า ร้องเพลงหมอลำจากความสุขที่อยากจะทำจริงๆ แต่เป็นการร้องหมอลำซึ่งซึ่งมันจะมีเสียงในกลุ่มของสากล มันจะมีความที่ถึงที่นิดนึง ที่ว่ามันมีหมอมันมีอยู่หมอลำ สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ถ้าต้องจากไปฉันงอแงโอ้สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์
ค่ะ เรามาเริ่มอย่างแรกเลยนะคะ เราจะเอามะนาวนะคะ คั้นใส่หอยเชอรี่ก่อนเลยเนาะ ตัดความคาวนะคะ บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คั้นอย่างนี้เลยนะคะ มือล้างแล้วนะคะ สะอาดแล้วค่ะ <laughs> ทำทานเองที่บ้านนะคะ ไม่ได้ทำขายเนาะ เดี๋ยวจะไปประเด็นดราม่าอีก <laughs> แล้วคั้นอย่างนี้เลยนะคะ ลดความคาวของหอยนะคะ มาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาใส่เครื่องปรุงเลย ก็จะมีพริกป่นนะคะ ผงชูรส ข้าวคั่วค่ะ น้ำปลานะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ มาค่ะ พริกป่นก่อนเลยเนาะ ผงชูรสค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ คนเลยค่ะ ถ้าชอบเปรี้ยวๆนะคะ ก็ใส่มะนาวเพิ่มอีกได้นะคะ แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ใส่ตามใจเราเลยนะคะ อืม ใส่มะนาวเพิ่มอีกนะคะ แล้วก็ตามด้วยหัวหอม ต้นหอมค่ะ แล้วก็คน ปกติก็ใส่ผักได้หลายอย่างนะคะ ทั้งผักชีนะคะ ต้นหอมหรือผักชีใบเลื่อยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ใส่แค่ต้นหอมก็ได้ แล้วก็อีกผักหนึ่งก็ใบสะระแหน่นะคะ ถ้ามีก็ใส่ได้ ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ นี่ ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเลยเนาะ เทลงไปเลย แต่ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก้อยหอยแบบสไตล์อีสานเนาะ เดี๋ยวถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาก่อน บ๊ายบาย กินข้าวก่อน บ๊ายบาย